นี่แสดงามันละโมรโชันดูโหลอันจะคุกครว่ามือนในแต่ครเฮ็ดากาศบอกเม่เขาเขาพึ่งว่วนถาวน่งนำาพราะ่นดาวุ่นั่งนำในว่นดาวุนั่งนำเสรแล้วเหตุการณ์บางมีพวในเหตุการณ์บางมีเปลี่ยนกู้สู่เปลี่ยนอ่ะกู้สู่เปลี่ยนผพราะเหมือนจะหนังว่าเขาขายขอาอยเขาขายขอาอย คนอันมาก,กินขา้าวซอยเขาไหนเป็นคนต้องไม่พุมกินขา้นะขาวซอยในความเหตุการณ์ไรขบวนนั่นแหละเธาเขาอย่าไปต้องไม่เขาคอมมีเอ็นมีแห้งขบวนนั่นหนะแหละเหตุขัดเจอหุงข้าวซอยในเสร็จแล้วใคบนเขานะั่นเงินก็ไรเนี่ยเป็นการบางดีคำในธรรมผู้สูงสก็อแหลมเป็นหุงพักสอง คนสนองก็หงุดหงิดกว่านะตากโก้หนึ่งในเป็นคนมีเสรีวุนว่าคนอันเด็กกินจะไหนในให้เขาอะไรอยู่ลีกินหวานเสร็จแล้วมันหงพัหก,กว่าตากโก้ถ้าผมเจอเจนั้นก็บอกว่าเป็นคนเหตุการณ์ที่เฮิร์นเบิ่นมีการในอะไรกับเหตุการณ์ที่เฮิร์นเพิ่นว้ยข้านหงุดหงิดหรืออะไรอะไรหงหุดหงิดเจน่ะชองวันอันนั้นในเผาหูแมหน,นิด้นลัดเอากัะเลี้ยงคนอันผู้เนี่ย เเจอกินอาเจอกินคนอันมีเมตตาจะีหุ้งนั่นมันเปเงินจักหน่มีเมตตามีเมตตานะลาบประูเมตตาในคำกลาอ้กทงหผมว่าวนถาเปิ่นวนถาเปิ่นอันเาลาว่าเมื่อไกลแน่ภัยเต้เป็นปีญญาภายแซนเขาภัยนิโรลจีเขาสัในคนวางสอ่งนึ่าโมวุนถาเปิ่ในโอโอเขาในออกแอกเขาในทั้งนามันในเหตุการณ์ พอเ,เขาตั้งนานในเหตุการณ์นนกนี่ยมใส่โจกว่านะนะใส่าาโจ๊กผก็ไปวนเขาเนีมันเจียวดีไปวนเขามันดีวะ่ะมันพายดีพกกลุกมวนตาตกุกเขาวนลองตกเก่าก่เคเบิลกับเคเบิลขึ้นมาวนลองตุเก่าอนจ้กไหนเนี่ยใคอมพิวื้อ,อรใโคจังโตกเนี่ยเมื่อไกในซับแลงดีกว่าไผ่มันซับเล่เนดีกว่าน้ำนะัก ขบุนนั้นไนพวกมมีปัญหามามีพิาสนามาไหอย่าไปกวนานี้เินอย่าเป็นี้ดูเก่าอย่าเป็นี as, ้พังแต่ว่นเสอื่นไหนปัญหาเช่นพิารณาเนหนามันกี่เลในเปะเห็ดเงอื่นไหนพึกว่นจากไหนทำาปยเหสังในเปยหกไขปัญหามันอีสังพึกวนกันในคก็สมบูรณ์ูสวยหัวห้องว่ามนกรรเมตตาเป็นเมตตาอีสังหร มนโนกังเพชรนะมนโนกังเพชรเหมือนฉากหนังอยู่ที่มิจินาเชนัยมาดิพากาในตั้งหยงาบนะเชนัยในก็บอว่า้วนเทาเนี่ยอันวัวนตาพ้นนั่งนำอันวัดในสมองมันมาตื้อแล้วมาเที่ยวกันในสม,มัาตรจุดถุงพลาสติกอย่างในใส่ที่ไหนไว้นะมือกังในนีน่นเจมเจ้าเจ้าที่มิจินา ทีจองเ้างนอนอัน่มจองห้องนอนเมนทั้งนหนเป็นทังนันเหมนอาออันบนุดพลาสติกพลาสติกนมันขึ้นปันทุกข้า,าวกลนอเฮดอเขามันขามถึงเขามันอย่าไปก้อยงาย่ออาย,ยเออกำเนิปใจอาเอาเปียน,น,นายนรูรีในนม,มันก้อยแล้วมันกว่าเป็นกล้องเป็นยางกว่าเป็นอเซกต่อีนเมืองเฮ็ดสิงไหน อ,อันนี้ขาสั่งหลานขอข่วนเขาตั้งคำพากลุ่มว้วนลองตัวเก่าคำน้ำเพว่วนตาเปิ้นเนี่ยก็เปิ้นั่นแหะที่เล ok ้วนตาเปิ้นตาเขานะว้วนตาเปิ God ้นตาเขาเพว่วนจักไหนก่อนข่วนเขาเนี่ยสั่งไกใจะซื้อเรเนี่ยเมื่อไกเนี่ยจะคุเอาในภาัอันสายที่เขาจะได้ขึ้นทับแรงน่ยก็ผ่านมาอันนั้นดมันขึ้นทับยเร่งในผ่านรเยะ ขึ้นคู่อลที่เกบมันไวเพราะว่าว่วนดาดรูเก่ามีเหลือแทบสั่งแต่เต็งเงหนคนท้อไหนมันกูง่ายว่าเพราะว่วนดาดซื้อคือเขามี้วเหลือไว้ว่วนปลาดาดื้อคือเปิรนน่เขาหันซื้อคือเปิร์นฮดีิสังกอรีอะตกเจอวะเนี่ยจะกูขึ้นมาด้วยรู้คือเขาในเฮดอันนวเนี่ยเจะกูนัออกมาจะกูนั่ออกมา พวกู้นันมีใจผูกเจ้านายคือเขาหนังกันโดดชั้งพิษก,นก,นะนะกนันพิษแผลกันง่ายวะน่ะพิษแผลง่ายพราพิษกันเราก็หมอปล่อยวังบันกันหมอใจลำโตซาเออเออใจลำใจซาดอกกันปียาวเข้าหืมสั่งเป็นเสียงไหนวะกบินนั่นแหละเอาข้อสั่งสอนพุทธ,ธาพระเป็นเสาว่ากนัก่งเมตตาสุนันวะ เอวังพิสัพพบุเดสุมานะสังภาว,เวัเยอวบริม,มานังเดเลวว่นดัสัตวะทั้งหลายว่าเหมือนเจนนังแม่วอนฐานลูกก้อนเหลียวนั้นเอาใจทรัพย์ลูกก้อนเหลียวนั้นเขาก็ากเดเลวัยเมตตาเนื้นกอกนนั่งนำเส้นนั่งนั้นเพราะว่าไหวเส้นนั่นเสือเมตตาดรอันไหนมันเฮตห้โอโอเขาหดีมันเฮตหให้สาวดีไง อันนั้ปับอันลับมา่อ่ในภัยปั๊บได้ปัญญาเส้นในก่อนในสกุซับแรงผัดทั้งน้ำเยาเขาเป็นอันไหนว่วนดาคือเฮาเว้ยไหนมันอยู่รอดไรที่จะว่นวนบ้านดาคือเบื่ว่วนบ้านดาคือเบ่ว่วนดาคือเฮาเว้ยไหน,น,หไหนไไหที่ะวนบ้านดาค,นคือเบิ่อเพอเขาผีผีควาค้าในผีเชงลังนาหิมเฮื่อน,น,อนั่นในสองเขาได้อยู่ไรอย่าวนบ้านเสนไหนนะอย่าวนบ้านเสนไหน พวกหมูว่วนกันนั่นแหละมันไปกว่าปันอีสังเขาในใจเขาในสมองเป็นกู้สวอย่างไปเลยเห็นตาน้าศีล่าสัาสงเพราะเป็นกู้สัวยาวเป็นกู้สวพระองเจ้าที่มีในอันตะขาวเขาพูนตะขาวเขาพูยางยินกันคำนั้นมันเจอในว้วนดาวพวนั่งนำ เฮ็ดตางเป็นเฮ็ดให้อย่ามีผุนมูกเฮ็ดเฮอนำอย่าไปโทมเฮ็ดให้มีโผตั้งกว่าเฮ็ดใเฮปนมีการผูกซ้อมดีการก้าไขดีเฮ็ดเป็นเส้นแนวะเนี่ยย่ำไปตายในเมืองผีเนี่ยสมบูรณ์จักเจ้ามาปังมันเจ้าเมื่อซ้อนบนเขาถ้าเจ็ดวันเนี่มีจัดในในอัน สินทำบอกครัววนจมวยผ้าในผ้าสิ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 ในชิดจากนั่นนะเออขวบๆนั่นแน่ในเพราะว่าใครกัดใครเย็นจึงทีไรเฮเซงที่ไรพึ่งวนตาเพิ่นพราเขาได้กินเขาก็เออดูเขาเนี่กินเขาเนี่ยผมไรเขามีมองเขากสเไหนแล้คนในเมืองผาก้านใน่กสเชีงไหนคนในเมืองขังเสีงไหนเมืองใต้เมืองห่มตุ้มนักกัมา ล่านมันเสียเที่ยงไปสี่ปากแน่คนในเด็กๆกินตั้งกินกูก็กูก็ไม่สนัจเช่นนั้นอยู่ไรในเมืองเขาเนี่ยกัว่นถึงเพิ้อนเช่นไหนกัว่นถึงลองทุกข้าวบนปัญหาเพื่อนเช่นในสมบูรณ์เป็นกสศลเพราะเป็นกสศลถ้าหมูว่นถ้าเพิ้อนเช่นนั้นผู้อ่อนโห่เขาเนี่ยเขาเด็ดเลยเลือกคนเลิอกก้นหมูว่นถ้าเขาเนี่ยไม่สนใจ้วกัสเลือกก้นให้ ฉันละลุกกันเดือดคนอันมีเงินเดือเปิลนใช้สิ่งไหนจะ่ในเดือดคนอันหมวุ่นถ้าเขานั้นพระกาดด้วยปันนลองเจ้าอุจารกุป,ป,ปานเป็นเจ้าอันมันจะวุน่นถ้าเปินอะไรวุน่นถ้าเปินอะไรขบวนนั้นเนะี่ยเนื้อปานมหาสนคานั้นขบวนมันจะวุ่นตวาวันเมืองมันวุ่นตาเมย์มันเจ้าแะไรไปวุ่นในสังกัดดีเดือบเปิลเพราะว่าเฮือดจัวเมาเนนะี่ยเนี่ย มันจะเอาน้ำมันใช่ไหมเอาข้าวปลาใช่ไหมตาดูมันจะเอาตั้งกินใช่ไหมรถกินไว้อิ่มๆเฮเอาเอาเอามัดจอมถูงใช่ไหมเฮเพราะว่าเฮือดจวมกันไงก็มันจะนั่งจึงมีตั้งกินหวเนี่ยกินนั่งกินนึงอีดเห็นดุยนึงอีดเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยคนอันขาดตั้งกินใช่ไหมแดเขาวเปลือกใส่งนี่เขาเขากูเนี่ยนี่ยเขากู้ว่นด่าเขาก็อ้าเฮือดจวมกันก็ได้เฮจึงนไงกลุ่มว่นด่าเขาไงว่นด่าเจ้าก็จะเซฟซันเดอร์ทิ้งแค่เนี่ย วุ่นด่าตัเขาไปกบวนดาตุวเขาไว้แหละไปวนก็มันชินมันเป็นครีเอทีฟจริงๆกบุญนั้นแหละคำพองลุยหนึ่งชัมงคำพองลุยห้างวันคำพองลุยหนึ่งวันโชมกันชมนำกว่าเจ้ามหาสนการะไรดุยบินเจ็ดวันเนี่ยชมนำเพราะว่า กรนอันโมวนตาเบิน่นซึ่งนั้นค้นอันสังเกตหมช่วยดูเขานะป้าวันดีอันวนะปวันด,น,ปวนดีเน่ยความมันคิดเขห้องว่า EQ นี่ยเนี่บอกว่าเจริอเนี่ยบอกว่อกาโอ,โอ๋อลีดีทังสอ,อันว่ะก็วนาเบิ่นเนี่ย IQ และีคิดีงังสองอันสาย้จอ,อจึงสายมากดีมากเลยเขาอยู่่านๆม,มันได้มมเจอโต๊ะันเจอล้ำหมเจอซาหมเจอเล็ก เป็นใจอันสิ้นสังใจอันมีเฮียงอะไรเหมือนจึงเจ้ามาสนะกันเออเพราะว่าหมอช่วยดูเขาเช่นนั้นไงผีโก่วยวันนีนั่งไม่ไีเมีขลาสังไห้มาช่วยเห็นอะไรอะไรขึ้นกับเ็นคุณสืบพูนห่างปุดหัวอันโปมันเศาขึ้นเห็นในแมปั่นพระลองเขาเศานึกจัดอึ้งเหมือนเช่นนั้นประกาเขาเขายาำย้ำถ่อมยาำยิ้นกันนั้นเลเพราะมาวุ่นที่ๆเลยกบสังเณรมันจะโฉมนำกบสังเณรมันจะ มีแห้งเหี่ยแหละลุยนำฐานกบพัวว่วนดาบเปิ้นเนี่ยมีเมษาคิดสุ้ก็ถึงมีวันเมืองปอเขาก็ถึงมีปีบินเอาเอาถึงมีไนว่นดาบเขาว่วนดาบเขากบเปิ้ลนั่นในตะขาบเขาบอกใครผู้สุวนนำนำซื้อไงฮอา์ออนกันว่นดาบเปิ้นว่นดาบเปิ้นปัญหาเปิ้ลในทด่เหตุจึงฮือเลยซอยแถมให้มันลดกว่าดีกว่าใน ือกวนเังไหนพราะพกวนเ่นั้นโอ้โอ,อพอทีลีมะฮังควยอิโมชนันอันผายจาจพอทีรีมะฮังควยไหนพุทธาพราเป็นสาวคลาวไว้ในไห่ได้บ่เขาลาดไว,ใไดดไว้ในย้อนขอดายภายความจิตไหนที่เนี่ย